สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับบทเรียนภาษาไทยกับคุณครูขวัญกันค่ะ การจัดทำสื่อในครั้งนี้เป็นการพัฒนาการอ่าน โดยแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้โปรแกรม Live Worksheet สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยคุณครูขวัญใจ มาลัยชนค่ะ เป็นสื่อการสอนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ คุณครูขอให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ เพื่อวัดความรู้พื้นฐานของนักเรียน ว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญมากน้อยแค่ไหนค่ะ นักเรียนสแกนและลงมือทำได้เลยนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การอ่านจับใจความ หมายถึงการอ่านจับใจความสำคัญ คือการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่าน เป็นข้อความที่คลุมข้อความอื่นๆ ในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมดค่ะ ใจความสำคัญหมายถึง ใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆ ในย่อหน้านั้น หรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าจะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากไม่เกิน2ประโยคค่ะ ใจความรอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพลความ หมายถึง ใจความหรือประโยคที่ขยายใจความสำคัญ เป็นใจความสนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนขึ้น อาจเป็นการอธิบายให้รายละเอียด ให้คำจำกัดความ ยกตัวอย่าง เปรียบเทียบ หรือการแสดงเหตุผลอย่างถี่ถ้วน เพื่อสนับสนุนความคิดค่ะ หลักการอ่านจับใจความ นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ข้อที่ 1 ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน ข้อที่ 2 อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าไว้ หลักข้อที่ 3 เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามตนเองว่า เรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไรบ้างค่ะ หลักข้อที่ 4 นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเองเพื่อให้เกิดความสละสลวยนั่นเองค่ะ วิธีจับใจความสำคัญเริ่มง่ายๆดังนี้ วิธีจับใจความสำคัญ มีหลายอย่างขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล เช่น การขีดเส้นใต้ การใช้สีต่างๆกัน แสดงความสำคัญมากน้อยของข้อความ แต่ผู้ที่ย่อควรย่อด้วยสำนวนภาษาและสำนวนของตนเอง ไม่ควรย่อด้วยการตัดเอาข้อความสำคัญมาเรียงต่อกัน เพราะอาจทำให้ผู้อ่านพลาดสาระสำคัญบางตอนไปได้ วิธีจับใจความสำคัญมีหลักดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 พิจารณาทีละย่อหน้า หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า ข้อที่ 2 ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออก เช่น ตัวอย่างสำนวนโวหาร ตัวเลข สถิติ ตลอดจนคำถาม หรือคำพูดของผู้เขียน ซึ่งเป็นส่วนขยายใจความสำคัญ ข้อที่ 3 สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเอง โดยการพิจารณาตำแหน่งใจความสำคัญ ซึ่งใจความสำคัญของข้อความในแต่ละย่อหน้าจะปรากฏอยู่ดังนี้ค่ะ วิธีการสังเกตใจความสำคัญแบบง่ายๆ อย่างเช่น 1. ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า 2. ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้า ประโยคใจความสำคัญอาจจะอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า วิธีสังเกตข้อที่ 4 ประโยคใจความสำคัญอาจอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า และ 5. ผู้อ่านสรุปขึ้นเองจากการอ่านทั้งย่อหน้า ในกรณีใจความสำคัญหรือความคิดสำคัญ อาจอยู่รวมในความคิดย่อยๆ โดยไม่มีความคิดที่เป็นประโยคหลักค่ะ ต่อไปเด็กๆมาลองทำแบบฝึกทักษะนะคะ ไปกันเลย เริ่มจากใบงานที่ 1 ค่ะ นักเรียนใช้โทรศัพท์สแกนและลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนกดค้างไว้เพื่อหยุดคลิป เมื่อทำใบงานที่ 1 เสร็จ ต่อด้วยใบงานที่ 2 กันเลยค่ะ หลังจากที่ทำใบงานที่ 1 และ 2 เสร็จแล้ว นักเรียนมาทำใบงานที่ 3 และใบงานที่ 4 กันได้เลยค่ะ ทำเช่นเดิม นักเรียนสแกนแล้วกดค้างไว้ ใช้เวลาในการทำเสร็จแล้วนักเรียนไปต่อกันเลยค่ะ โอเค เราเดินทางมาถึงใบงานที่ 5 กันแล้วค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำใบงานที่ 3 ที่ 4 กันมาแล้ว ต่อด้วยใบงานที่ 5 เมื่อทำเสร็จแล้ว เราไปทำใบงานที่ 6 ต่อกันเลยค่ะ เช่นเดิม ในช่วงขณะที่กำลังทำนักเรียนกดค้างไว้ เพื่อใช้เวลาในการทำแบบทดสอบนะคะ หลังจากที่เราทำใบงานครบทั้ง 6 ใบงานแล้ว คุณครูก็ขอทดสอบหลังเรียน เพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียนหลังจากที่ได้เรียนกันไปแล้วค่ะ นักเรียนลงมือทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คุณครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ใส่ใจและร่วมมือในการทำกิจกรรมครั้งนี้ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ